สวัสดีครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับสำหรับการปูพื้นฐานเพื่อเตรียมตัวเข้าสู่การเรียนรู้ภาษาเกาหลีพื้นฐานอย่างถูกต้องนะครับในเทปที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการปูพื้นฐานของสระไปใช่ไหมครับว่าเออสระเนี่ยมันมาจากไหนนะครับในภาษาเกาหลีเนี่ยมันมายังไงนะครับในเทปนี้เราจะมาต่อกันในเรื่องของการปูพื้นฐานนะครับเรื่องของพยัญชนะกันบ้างนะครับอ่ะพยัญชนะเนี่ยเขาแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองหัวข้อใหญ่นะครับหัวข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่าการสร้างตัวอักษรพื้นฐานเนี่ยเกิดจากการเห็นลักษณะของอวัยวะในตอนที่เราออกเสียงนั่นเองนะครับกล่าวคือการสร้างพยัญชนะพื้นฐานเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดห้าตัวที่เราต้องรู้กันนะครับประกอบไปด้วยตัวเคียกนะครับนีอึนมีอึมซีอดแล้วก็อีอึงนะครับผมในภาษาเกาหลีเนี่ยมันเกิดจากการเห็นลักษณะของหลอดลมปากแล้วก็ลิ้นนะครับผมตอนเวลาที่ออกเสียงมานั่นเองนะครับผมเรามาดูทีละตัวกันนะเพื่อความเข้าใจนะครับตัวเคียกที่เมื่อกี้เพิ่งกล่าวไปนะครับ เกิดจากตอนที่เราสร้างภาษาเกาหลีเนี่ยมันเกิดจากตอนที่เห็นโคนลิ้นนะครับมันปิดอยู่ช่องลมนะฮะคียอกนะครับมันจะปิดตรงช่องลมตรงนี้นะครับมันก็เลยกลายเป็นตัวคียอกขึ้นมานะครับตัวที่สองตัวต่อมาก็คือตัวนีอึนนะครับตัวนีอึนเนี่ยขึ้นมาเกิดขึ้นมาตอนที่ลิ้นนะครับแตะกับเพดานปากด้านบนนะฮะนีอึนนะฮะนีอึน อ่าตัวต่อมาตัวที่สามมีอึมนะครับมีอึมเกิดจากลักษณะของปากของเรานะครับตัวต่อมาตัวซีอดนะครับเกิดขึ้นมาจากการใช้ซี่ฟันนะครับซีอดซีนะครับอ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวอีอึงนะครับเกิดมาจากหลอดลมกลมๆของเรานั่นเองนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับการเกิดขึ้นของพยัญชนะมันก็จะประมาณนี้ทีนี้เขาบอกว่าตัวอักษรพื้นฐานตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เราเรียนไปเนี่ยทั้งหมดห้าตัวเนี่ยสามารถกลายเป็นตัวอักษรใหม่ขึ้นมาได้นะครับผมนั้นโดยตัวอักษรใหม่ที่เพิ่มเติมขึ้นนอกเหนือจากห้าตัวที่เราเพิ่งได้รู้ไปเมื่อสักครู่นี้เราจะเรียกว่าคาเฮเกวอลลีนะครับหรือว่าตัวอักษรที่เพิ่มขึ้นมาจากการประกอบเส้นเข้าไป นะครับอ่ะมาดูมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอักษรพื้นฐานตัวแรกเลยตัวคียอกนะครับคียอกเนี่ยถ้าเราเพิ่มเส้นเข้าไปนะครับก็จะกลายเป็นคีหรือคียอกนะครับหนังสือบางเล่มก็ใช้คีบางสื่ออ่าหนังสือบางเล่มก็ใช้คียอกนะครับขีดเติมเข้าไปตรงกลางแบบนี้นะครับต่อมาตัวนี้อึ้นนะครับก็อาจจะกลายเป็นตัวทีกึดหรือที่กึดได้นะครับตัวต่อมามีอึมนะครับเติมขีดเข้าไปก็จะกลายเป็นพีอึบกับพี่อึบนะครับผมตัวซีอดนะครับเติมขีดเข้าไปก็จะกลายเป็นชีอึดกับชีอึดนะแล้วก็ตัวต่อมานะตัวอีอึ้งนะครับตัวอีอึ้งเติมขีดเข้าไปก็จะกลายเป็นตัวฮีอึดนะครับอ่ะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มขึ้นเข้ามานะฮะก็คือตัวรีเออร์นะครับที่เพิ่มเข้ามาในทีหลังเลยนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับภาษาเกาหลีเราก็มีพยัญชนะพื้นฐานทั้งหมดนะครับสิบสี่ตัวนะฮะแต่ว่าช่วงแรกที่เขาใช้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดสิบเจ็ดตัวเลยนะครับแต่ว่าได้มีการเลิกใช้ไปแล้วนะครับผมอ่ะสิบสี่ตัวมีอะไรบ้างนะครับมีตัวเคียกนะครับนีอึนทิกึดรีเอลมีอึมพีอึบซีอดอีอึงชีอึดชีอึดคิอึก ทีอึด พีอึบแล้วก็ฮีอึดนะครับผม